สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องนาฬิกาปลุกผ่านจอ LCD มาดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันค่ะ
เส้นสีดำต่อจาก GND เข้าบอร์ดของ GND เส้นสีส้ม VCC ต่อจาก 5V ของบอร์ด เส้นสีน้ำเงิน SDA เข้า SCC เข้า A5 ของบอร์ด วิธีการต่อโมดูลนาฬิกา สายที่ 1 เส้นสีเทา VCC ต่อกับ 5V ของบอร์ด สายที่ 2 เส้นสีม่วง GND ต่อกับ GND ของบอร์ด สายที่ 3 CLK สีเขียว ต่อกับ 4 ของบอร์ด สายที่ 4 DAT สีน้ำตาล ต่อกับ 3 ของบอร์ด สายที่ 5 RST สีขาว ต่อกับ 2 ของบอร์ด ต่อไปการต่อบัซเซอร์ สายที่ 1 สีแดง ต่อกับ GND ของบอร์ด สายที่ 2 สีเหลือง ต่อกับ 5 ของบอร์ด